สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมครับ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันอาทิตย์นี้ขอจัด 5 EP ครับ เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 ครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 ครับ บาเยิร์นกับสตุ๊ตการ์ด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับ บาเยิร์นกับสตุ๊ตการ์ดศึกบุนเดสลีกาแข่งขันกันตอน 1:30 น.บาเยิร์นเจ้าบ้านต่อลูกควบ-10บาเยิร์นอยู่อันดับที่2ครับมี32คะแนนสตุ๊ตการ์ดอยู่อันดับที่3ครับ มีอยู่31คะแนนครับ2ทีมกลุ่มนำตัดแต้มกันเอง บอกเลยว่าเกมนี้ทำให้เลเวอร์คูเซนยิ้มกลุ่มกริ่ม เพราะอะไรครับไม่ว่าผลจะออกมาทางไหน ก็ดีต่อความเป็นจ่าฝูงโดยเฉพาะถ้าจบด้วยการเสมอ บาเยิร์นผลงาน5เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1กำไรแค่เกมเดียวขาดทุน4เกมสตุ๊ตการ์ดผลงาน5เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1กำไรทุกเกม แน่นอนครับผลงานพอๆกัน การลงทุนสตุ๊ตการ์ดกินขาด การเจอกัน5ครั้งหลังสุดบาเยิร์นชนะ3ครั้ง เสมอกัน2ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐาน บาเยิร์นกับสตุ๊ตการ์ดส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายในตัวของราคาพู ปรับลดลงชัดที่สุดคือช่องเสมอ5รายปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วน รองลงมากลับเป็นช่องสตุ๊ตการ์ดครับ4-1ปรับราคาลดลง และช่องบาเยิร์น4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้น พูเลือกเสมอไม่ก็เป็นสตุ๊ตการ์ดชนะ แฮนดิแคปเป็นราคาบาเยิร์นต่อลูกควบ เจ้าทั้ง5รายยืน อยู่กับทีมเยือนบอลรอง ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลย ในขณะที่บอลต่อเจ้าบ้านปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับสตุ๊ตการ์ดอยู่กับบอลรอง รวมกับข้อมูลพื้นฐานที่สตุ๊ตการ์ดดูยังไงก็สู้ได้ แถมราคาลูกควบแพ้ไม่ขาดยังกินครึ่ง ลองสตุ๊ตการ์ด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นี่คือขุนพลตัวที่3จากบอลโอเคครับรองสตุ๊ตการ์ด ท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 4 EP 5 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณครับ